มันรู้สึกเหมือนประสบความสำเร็จได้ทำอะไรแล้วมันสะใจตอนออกกำลังกายมันไม่สนุกค่ะมันเหนื่อยมันทรมานแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาหรือความรู้สึกว่ามันได้บรรลุเป้าหมายสักอย่างเนี่ยมันสุดยอด มาตรฐานเมืองไทยก็น่าจะมีคนทำ CPR เป็นในงานวิ่งเนี่ยจะมีจุดปฐมพยาบาลอยู่แล้วแต่ไม่ต้องรอถึงจุดนั้นคนวิ่งข้างๆคุณผ่านไปผ่านมาเนี่ยช่วยชีวิตคุณได้เลย
ครับ
มาวิ่งกับเราสนุกและก็ดีสำหรับสุขภาพ
มันต้องให้หัวใจเต้นเร็วๆ
แข็งแรงด้วย
ให้รู้สึกว่าออกกำลังกาย
คนที่กลัว ที่จะเริ่มต้นต้องลองมาสัมผัสงานวิ่งแล้วจะติดใจค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับวันนี้รายการเจาะใจอยากจะมาเชิญชวนแล้วก็ ส่งเสริมกำลังใจให้กับท่านผู้ชมในการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการออกกำลังกายสิ่งที่เราทุกคนในโลกนี้รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถไปสู่จุดที่ตัวเองต้องการการมีสุขภาพที่ดีก่อนที่จะต้องไปเจอคุณหมอก็ลดโอกาสในการไปเจอคุณหมอวันนี้มีรายการวิ่งที่น่าสนใจมากมาฝากท่านผู้ชมในช่วงปลายปีนะครับอยากจะเชิญชวนไปร่วมสนุกกันแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็รวมทั้งเรื่องราวที่อยากจะบอกว่าคนธรรมดาทุกคนจะสามารถกลายเป็นคนที่แข็งแรงมีรูปร่างที่ดีมีหุ่นที่ดีมีสุขภาพกายและใจที่ดีก็เกิดขึ้นได้ผ่านแขกรับเชิญคนแรกของเรานะครับคุณทัศวรรณศิริวงศ์กรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกชื่อเล่นว่าคุณอุ้ยแล้วกันนะ
ค่ะได้
รายการที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมไปร่วมสนุกด้วยกันเนี่ยก็คือชื่อว่า RAM HERO RUN 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อหัวใจแข็งแรงเห็นบอกปีนี้ปีที่2แล้วเหรอครับ
แข็งแรง ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะเราเริ่มจัดงาน RAM HERO Run เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเป็นปีแรกค่ะ
ฮะ ชื่อนี้เลยไหมครับวิ่งปลอดภัยเพื่อหัวใจแข็งแรง
ใช่ค่ะก็เป็นงานวิ่งการกุศลกันจัดโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
ก็แปลว่าคำว่าวิ่งกับหัวใจมีส่วนเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
โดยตรง
ใช่ค่ะเพราะวิ่งนี่ก็เป็นการเหมือนฝึก cardio นะก็เป็นการฝึกหัวใจอยู่แล้วค่ะ
ฮะ ทำให้หัวใจแข็งแรงก็ลดโอกาสที่มันจะเจ็บป่วยซึ่งหัวใจมันเป็นอวัยวะที่ถ้ามันเจ็บป่วยเราถึงชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปีที่แล้วเนี่ย concept จะเป็นการซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจ
ครับ
ค่ะเครื่อง AED นี่มอบให้มูลนิธิเป็นการวิ่งเพื่อการกุศลเหมือนกันส่วนปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะทำบุญให้กับอีกมูลนิธิหนึ่งก็คือมูลนิธิขาเทียมค่ะ
โอเคคือมีเป้าหมดเพื่อกลับไปหาประชาชนที่จะได้รับประโยชน์
ใช่ค่ะก็เป็นงานที่เน้นความปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่มีข่าว ที่เราพบเห็นกันอยู่มากมายนะคะที่นักวิ่งเนี่ยฟิตๆอยู่อาจจะเป็นลมหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีกลไกอะไรในการดูแลเรื่องแบบนี้ได้จริงๆขึ้นกับเจ้าตัวด้วยก่อนไหม
เริ่มต้นเลยที่ดูแลใช่
คุณซ้อมมาดีไหมคุณเคยมีประวัติอะไรอย่างนี้
ซ้อมมาดีไหมคือเราต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเองหรือบางทีเราไม่ใช่แบบเชื่อตามคำยุของใครที่แบบใครก็ลงได้ใครก็เล่นได้อยู่ก็ไม่ได้ซ้อมมานานแล้วลง21โลเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนัก
อืมอืม อืม
อันนี้ทางโรงพยาบาลเราก็เคยดูแลงานวิ่งค่อนข้างจะเยอะก็มี
อ่าฮะ
อุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นค่อนข้างจะหลายครั้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้เลยน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่สนใจการวิ่งด้วยโดยเฉพาะบางท่านเป็นมือใหม่
ค่ะ
ใจถึงเกินกว่า
เยอะเลยค่ะค่ะ
สุขภาพ ก็ต้องมีกลไกที่ระมัดระวังมันมีสิ่งบอกเตือนหรือมันมีอะไรยังไงที่ต้องหาความรู้กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมขอฟังแรงบันดาลใจก่อนเห็นบอกว่าคุณอุ้ยเองก็ไม่ใช่ว่าเป็นนักวิ่งนักกีฬาอะไรตอนนี้ดูเป็นนักกีฬานะแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ก็คนธรรมดาเหมือนท่านผู้ชม
ก็จริงๆสุขภาพไม่ค่อยดีตั้งแต่เด็กแล้วค่ะก็ภูมิแพ้ค่อนข้างจะเยอะเป็นหวัดค่อนข้างจะบ่อย
เหมือน อ่าอ่า
แล้วก็อ้วนเคยหนัก85กิโล
ใช้ได้
ค่ะ
<laughs> ใช้ได้โอเค
ตอนนี้น่าจะประมาณ57
ตอนนั้นก็คืออาจจะเหมือนคนทั่วไปทำงานอยู่หน้าจออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะอยากเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยนแปลงฉันต้องไม่เหมือนเดิม
จริงๆก็ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะไปออกกำลังกายบ้างก็เข้าฟิตเนสแล้วพอดีไปรู้จักกับครูที่สอนฟิตเนสเขาเป็นนักไตรกีฬาตอนนั้นเราก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่มันใหม่สำหรับเราแล้วก็ค่อนข้างใหม่สำหรับเมืองไทยด้วยเพราะว่าช่วงนั้นประมาณ12ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเล่นมากนักรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ตามไปดูเขาแข่ง
ครับ อ่า ไม่แต่ถ้าคนทั่วไปผมมองไปที่ไตรกีฬานะที่เขาเรียกไอออนแมนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีว่ายน้ำมีจักรยานแล้วมีวิ่ง
มีวิ่งใช่ค่ะ
ต่อเนื่องกัน3ชนิดกีฬาในระยะทางที่ไม่ใช่น้อย
ค่ะ ค่ะก็จะมีตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ
คือใจผมคือ หมายถึงคนธรรมดานะเอาอย่างเดียวก็ตายแล้วไม่ต้อง3อย่างหรอกอะไรเงี้ย
โชคดีที่เคยเป็นนักว่ายน้ำตอนเด็ก
อ๋อตอนเด็กเป็นนักว่ายน้ำครับ
ก็มีพื้นฐานว่ายน้ำเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะคะก็ธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ว่ายมา20กว่าปี
ครับ ครับ
คราวนี้พอเราไปดูแล้วเพื่อนที่เขาเป็นนักกีฬาเนี่ยเขาก็ชวนให้ลองไปว่ายน้ำเล่นกันเราก็ตกใจว่าให้ไปว่ายที่ทะเลเลยเหรอเขาก็บอกว่าว่ายทะเลเลยสิอะไรเงี้ยเราก็อ้าวว่ายว่ายว่ายไปกับเขาแป๊บนึงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาช้าจังเลยขนาดเราไม่ได้ว่ายมานานแล้วอย่างเงี้ยที่แข่งสม่ำเสมอ
อ่า อ่า อ๋ออ๋อนี่คือคุณลงไปแข่งเล่นๆกับเขา
ไม่ได้แข่งค่ะคือไปว่ายเขาชวนว่ายเล่น
อ๋อมันคือการซ้อมของเขา
ใช่ใช่อะไรเงี้ยเราก็แบบ
ระยะประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นระยะสั้นๆนะพอให้ลงว่ายน้ำเล่นๆแบบ700เมตรอะไรเงี้ย
เกือบโลนะ
<laughs> มันก็ยังคือทักษะมันยังอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังได้อยู่
700 เมตร โอ้แสดงว่าคุณยัง ทรงยังดีอยู่
พอว่ายถึงฝั่งเขาก็บอกว่าอุ้ยเคยเป็นนักว่ายน้ำเหรอก็บอกว่าอ่าใช่เขาก็บอกว่าอุ้ยอย่างนี้มันลงไตรกีฬาเลยเนี่ยได้เปรียบแน่นอน
อ่า
แต่ตอนนั้นเราไม่เคยวิ่งไม่เคยปั่นจักรยานเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรยืมจักรยานเขาไปปั่นเขาก็สอนให้วิ่งก็วิ่งวิ่งเดินเดินตอนนั้นก็อ้วนๆวิ่งแป๊บนึงก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ลองดู
ครับ ครับ อ่า
ก็เลยเริ่มที่จะลงไตรกีฬาครั้งแรกที่หัวหินนะคะ
อ่า ซ้อมนานไหมครับ
ก็เป็นเดือนนะคะ เป็นเดือนเดือนใช่เหรอกว่าที่จะวิ่งได้กว่าที่จะปั่นจักรยานแล้วรู้สึกโอเค
อ๋อเหรอ ในฐานะนักว่ายน้ำเก่าอันนี้ผมเดาว่าแต่ละคนต้นทุนจะไม่เหมือนกันของคุณเนี่ยว่ายน้ำน่าจะเป็นสิ่งที่ปัญหาน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับจักรยานและวิ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ วิ่งน่าจะเหนื่อยสุดเพราะว่าจริงๆวิ่งมันมาทีหลังด้วยมันมาหลังสุดมันก็คือเหนื่อยจากการว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วใช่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 
อ่าฮะ มันแข่งในลำดับที่ 3ที่คุณเหนื่อยมาแล้วอ่า
แล้วก็มันต้องแบกรับน้ำหนักตัวตัวเองแล้วมันก็แข่งกับเวลาด้วยถ้าจะเอาเวลาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนจักรยานตอนนั้นก็ปั่นเล่นๆชิวๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน
อ่าฮะ อ่า ก็ไม่จำเป็นต้องปั่นเร็วเพราะว่ามันเหนื่อยมาจากว่ายน้ำแล้วก็
หนักมากใช่ใช่เพราะแข่งครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
มาผ่อนที่จักรยานแล้วเดี๋ยวเก็บแรงไว้วิ่งหน่อย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ความสนุกของการแข่งครั้งแรก
ครั้งแรกไม่สนุกเลย
จริงเหรอ
ตอนนั้นแข่ง standard เลยค่ะก็คือว่าย 1.5 กิโลปั่นจักรยาน
ครับ
40 กิโลแล้วก็วิ่งอีก
40
10 ตอนช่วงวิ่งจำได้ว่าเกือบเที่ยงอะร้อนมากแล้วก็คือแบบทุกครั้งเราคิดถึงแต่ของกินแล้วคิดถึงเตียงคิดถึงแอร์
เขามีตัดตัวไหม
มีค่ะมีแต่ตอนนั้นโชคดีที่ว่ายน้ำขึ้นมาเร็ว
ไม่หมายถึงว่าถ้าคนไปแข่งแบบขอร่วมรายการแต่ไม่ได้ร่วมรับรางวัลหรอก
ก็คือจะมีเวลากำหนดคือว่ายน้ำต้องขึ้นมาก่อนเวลาเท่าไหร่จักรยานก่อนเท่าไหร่แล้วก็วิ่งเท่าไหร่อย่างเงี้ยมีเวลา cut off
คุณผ่านสบาย
ก็ผ่านค่ะผ่านแต่ทุลักทุเลคือกะว่าจะไม่เอาอีกแล้ว
ความไม่สนุกคือ
มันเหนื่อยค่ะเหนื่อยคือทุกก้าวมันเหนื่อยมันอยากจะหยุดคือมันต้องสู้กับใจตัวเองใช่ใช่มันต้องสู้กับใจตัวเองมาก
อ๋ออยากเลิกตลอดทางเลย อยากเลิกตั้งแต่ไหนว่ายน้ำอยากเลิก
ว่ายโอเคค่ะ
ว่ายน้ำยังถนัดอยู่
ว่ายขึ้นมาพอรู้สึกว่าขึ้นมาคนแรกๆแล้วมันภูมิใจ
โอเค
ยังมีคนเชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขึ้นมาตัวต้นๆเลยนะไม่ธรรมดาพอขึ้นจักรยานปั๊บ
ใช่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  ไปเลยโดนแซงวัน200คัน
แสดงว่าเจอคนที่เขาถนัดจักรยานกว่าเราพอวิ่งก็อันนี้ถอดใจละ
ค่ะ เขาวิ่งก็ยิ่งไม่ไหวเพื่อนที่พาไปก็บอกว่าวิ่งขอให้แค่วิ่งอย่าเดินจ็อกยังไงก็ได้ช้ายังไงก็ได้ใช่แต่อย่าเดินนะเราก็พยายามจนเข้าเส้นชัยค่ะแต่พออีกวันหนึ่งตื่นมาปุ๊บสนุก
ช้ายังไงก็ได้แต่อย่าเปลี่ยนเป็นเดิน
<laughs> มันรู้สึกเหมือนประสบความสำเร็จหรือว่ามันรู้สึกว่ามันได้ทำอะไรแล้วมันสะใจหรือยังไงก็ไม่ทราบมันรู้สึกเหมือนกับ
อ๋อแม้แต่เราอาจจะไม่ได้ขึ้นแท่นรับรางวัลแต่มันเป็นรางวัลในใจ
ไม่ได้อะแต่เข้าเส้นชัยแล้ว ใช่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 
อันนี้มันยิ่งใหญ่
มันรู้สึกว่าทำได้แฮะแบบเอ้ยทำได้อะ
แปลว่ามันหักล้างระหว่างเหนื่อยจังเลยว่ากับภูมิใจจังเลยจ้า
ใช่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 คิดว่าหลายคนจะเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะหลายคนคือตอนออกกำลังกายมันไม่สนุกค่ะมันเหนื่อยมันทรมานแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาหรือความรู้สึกว่ามันได้บรรลุเป้าหมายสักอย่างเนี่ยมันสุดยอด
แล้วอันนี้เหนือกว่า คือผมเคยไปรายการแบบนี้แต่ไม่เคยรู้ว่ากลไกที่ซ่อนอยู่ในรายการที่เขาจัดต่างๆนานาเนี่ย
ค่ะ
อะไรเป็นตัวผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นนักกีฬาแบบนี้ไปร่วมทุกรายการอะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าถ้าฟังจากคุณอุ้ยนะ ถ้าผมไม่เคยแข่งเลยไม่เคยพยายามเลยผมก็ซ้อมของผมเองแล้วผมก็เบื่อแล้วผมก็เหนื่อย
ค่ะ
แล้วผมก็เลิก
ค่ะ
แต่บางทีไอ้รางวัลในใจเหล่านี้แหละ
ค่ะ
จะเป็นแรงผลักให้เรา ก็อยากซ้อมให้มันมาดีๆกว่านี้
ใช่ใช่ใช่มันจะรู้สึกว่าเหมือนมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะในจุดนี้หรือว่ามันน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้ศักยภาพเราน่าจะมีมากกว่านี้มันรู้สึกเราอยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดของเราตัวเองกลายเป็นการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยคือตื่นมาหรือว่ายังไงก็จะต้องออกกำลังกายค่ะถึงจะไม่ได้ซ้อมไตรกีฬาก็ยังรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เรากลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ตอนนี้ณวันนี้นะคุณเป็นมนุษย์ที่มีรูทีนในการออกกำลังกายแบบไหนครับ
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งน่าจะมี5 วันค่ะหรือเกือบทุกวัน
โอ้โหใช้ได้เลยวันละ
ค่ะที่จะต้อง วันละไม่เยอะค่ะคือถ้ามีเวลายังไงก็ขอให้ได้ออกกำลังกายนิดนึง
คล้ายๆกันผมก็พยายามทำอย่างนั้นอยู่
ค่ะ
ไม่เน้นทำเยอะแต่เน้นทำบ่อย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือทำอะไรเวลาออกกำลังกาย
ก็ส่วนใหญ่บางทีก็เล่นเวทบ้างวิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอะไรที่เราชอบ
เข้ายิม ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นภาระไหมบางคนบอกว่าการทำสิ่งนี้เป็นภาระของชีวิต
ไม่เลยค่ะก็คือคิดว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับอะไร
อืม
เราก็สามารถให้เวลากับมันได้ตลอดอยู่แล้ว
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเมื่อเทียบเรากับเมื่อ10 ปีที่แล้ว
รูปร่างกับสุขภาพเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนคือแล้วบุคลิกต่างๆหรือความมั่นใจ
อืม
ต่างๆเนี่ยมันก็มากขึ้น
อ่า
แล้วก็วินัยตอนที่ช่วงเป็นนักกีฬาที่พีคๆเลยอะที่ช่วงที่แบบเป็นนักกีฬาแล้วได้รางวัลเยอะๆหรืออะไรเงี้ยเราก็มีโค้ชที่ดูแล
ครับ ครับครับ อ่า
จริงจังเหมือนมีการบ้านมาต้องส่งการบ้านทุกวันเราก็ต้องดูแลทั้งด้านการพักผ่อนทั้งด้านโภชนาการแล้วก็ด้านอื่น
มันเปลี่ยนคนได้คนหนึ่งเลยเกือบทุกด้านเลยนะ
ๆเปลี่ยน ใช่ค่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเชิญชวนอยากจะผลักดันให้ท่านผู้ชมได้ดูแลตัวเองอาจจะไม่จำเป็นต้องแข่งเอาเหรียญแบบคุณอุ้ยแล้วนะแต่แข่งให้ร่างกายมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและก็รายการที่เราจะนำเสนอก็คือรายการที่บอกแหละทางโรงพยาบาลรามคำแหงก็กำลังทำสิ่งนี้อยู่
ค่ะ
อันนี้จะต้องเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยทุกปีที่รามจะต้องจัดขึ้น
ที่นี่ จะมีคุณหมอหลายคนแล้วก็พยาบาลด้วย
แลคตาซอยงาดำ เข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก มีโอแคลช่วยเสริมสร้างกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุน จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลพัดลมดูดอากาศแอนโม มานอากาศเครื่องฟอกอากาศ เครื่องเติมอากาศจากบริษัทแอนโมอิเล็กทริก Made in Thailand
ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ แก้แผลในปากและลิ้น
RAM HERO RUN 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง สมัครได้แล้ววันนี้ เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
เมื่อปีที่แล้วก็นุ่นก็ได้มากับน้องซัมเมอร์นะคะ เป็นสุนัข Golden Retriever ของนุ่นนะคะ ก็ได้มาที่งานนี้แล้วก็มาวิ่งด้วยกันทั้งบ้านเลยค่ะ คุณพ่อก็มาลูกก็มาแล้วก็มาวิ่งด้วยกัน ก็เป็นงานที่สนุกค่ะ ก็มีคนเยอะมากการจัดการก็ดีมาก แล้วก็เวลามาวิ่งก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าโอ้โหมีรอบไปด้วยบุคลากรทางการแพทย์นะคะ อะไรที่ทำให้อยากมาร่วมงานในปีนี้อีกนะคะ ก็คือเส้นนี้เป็นเส้นที่ชอบ เพราะว่าเป็นเส้นที่ปิดถนนแล้ววิ่ง flow ดีนะคะ แล้วก็พอเข้ามาถึงเส้นชัยก็คือเข้ามาก็เจอเพื่อนที่เคยเป็นนักวิ่งด้วยกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอาหารเยอะมาก เป็นงานที่แบบมีอาหารเรียงสองฝั่งแบบ ประทับใจมากค่ะ
สำหรับงานวิ่งมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับในการตั้งเป้าหมายเราสามารถตั้งเป้าหมายได้หลาย ๆ อย่างมาก อย่างตัวอย่างผมนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นวิ่งเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายว่าต้องการให้มีสุขภาพดีนะครับพอใน stage ต่อมาเราก็อยากวิ่งให้มี limit ตัวเองท้าทาย limit ตัวเองเราต้องการสถิติที่ดีขึ้นนะครับหรือพอบางช่วงของชีวิตเองเนี่ยเราก็มองการวิ่งเป็นการวิ่งเพื่อคนอื่นฉะนั้นไม่ว่าเราตั้งเป้าหมายใดๆก็ตามว่าเราจะวิ่งเพื่ออะไรหรือจะทำเพื่ออะไรก็ตามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็ต้องวางแผนในการทำและสิ่งนั้นจะไปส่งผลในวันแข่งขันครับ
ปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่มีระยะเพิ่มขึ้นจาก 10 กิโลเป็นฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโลนะคะ ก็คิดว่าน่าท้าทายมากเลยค่ะ เพราะว่า route ในเมืองที่เป็นระยะฮาล์ฟก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ลองค่ะ มันเป็นระยะเพื่อการท้าทายตัวเอง การฝึกซ้อมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารอีก2ท่านนะครับที่จะมาเล่าให้เราฟังถึงรายการวิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับท่านแรกเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงและกลุ่มบริษัทในเครือครับดร.ฤกขจีกาญจนพิทักษ์คุณเออสวัสดีครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็น Chief Marketing Officer และก็เป็นกรรมการบริหารด้วยครับคุณทีโบสพิทากิสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยได้ไหมครับ
พูดไทยได้นิดหน่อยครับ
เป็นชาวประเทศอะไรครับ
ผมมาจากประเทศฝรั่งเศสครับ
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
อยู่เมืองไทย13 ปีแล้วครับ
ไม่นิดหน่อยแล้วล่ะถ้าอยู่เมืองไทย13 ปีต้องพูดได้เยอะแล้วอันนี้ถือว่าเยอะแล้วนะครับงานวิ่งที่กำลังจะเกิดอันนี้ผมถามแบบนี้เลยคอนเซปต์แนวความคิดของการจัดของครั้งนี้เป็นปีที่2เนี่ยคืออะไรอย่างไร
นิดหน่อย คอนเซปต์ปีนี้เป็นคอนเซปต์ RAM Hero Run ครับ
ครับ
ไม่ใช่ปีนี้อย่างเดียวปีทุกปีเป็น
ทุกปีจะเป็น
รามฮีโร่
Ram Hero Run
ใช่ครับเราอยากส่งเสริมให้ทุกคนดูแลสุขภาพครับและป้องกันโรค
ครับ
โดยการออกกำลังกายครับ
ด้วยความที่โรงพยาบาลเราเองก็ จะมีชื่อเสียงทางด้านเกี่ยวกับการรักษาดูแลโรคหัวใจ
โรงพยาบาลเราคือโดดเด่นเรื่องหัวใจเลยป่ะ
ใช่ใช่ค่ะเราก็มีแพทย์เฉพาะทางที่มีความเชี่ยวชาญนะคะค่อนข้างมากทีนี้เราก็อยากจะช่วยกันส่งเสริมอยากให้
ครับ
ทุกๆคนหันมาดูแลรักษาสุขภาพด้วยการ
แม้ว่าจะมีหมอที่เก่งแต่ถ้าคุณแข็งแรง
ใช
คุณก็จะได้ไม่ต้องมาเจอหมอ
่ใช่ค่ะ จะได้ไม่ต้องมาเจอหมอเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่จะช่วยส่งเสริมให้คนไทยหันมาทำอะไรกับตัวเองสักหน่อยออกกำลังกายจนเป็นนิสัยเป็นไลฟ์สไตล์ของเราอะนะคะ
ครับ ครับ
ก็คุณอุ้ยก็เป็นคนเริ่มต้นกิจกรรม RAM Hero Run ขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอคุณทีโบมาดูแลต่อเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะอันนี้จะต้องเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยทุกปีที่รามจะต้องจัดขึ้นเพื่อที่เราจะ เหมือนกระตุ้นหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะชวนทุกคนมาค่ะ
คือ ผมเห็นด้วยกับแนวคิดนี้มากว่า โอเคเราจัดวิ่งแหละฟังดูมันเหมือนแบบปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแต่ถ้าทุกคนซ้อมเองอยู่ที่บ้านนั่นก็คือคุณได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วคุณก็ซ้อมบ่อยๆเพื่อที่คุณจะมาร่วมรายการคุณก็ไม่ต้องมาเจอหมอในลักษณะคนไข้
ใช่ใช่ค่ะ
คุณก็มาเจอหมอในลักษณะผู้ร่วมการ
ออกกำลังกายใช่มาวิ่ง
วิ่ง ร่วมการออกกำลังกาย
ค่ะ
ปีที่แล้วสำเร็จดีขนาดไหนยังไงครับ
โหปีที่แล้วเราจัดตอนช่วงฤดูฝนแล้วเช้าวันนั้นเนี่ยฝนตกตั้งแต่ตี 1ตี 2
ครับ
ยาวมาเลยแล้วก็ฝนตกหนักมาก
งานวิ่งตี 4 ตี 5มั้ง
ใช่ใช่ค่ะเริ่มตี 4:30มา
ครับ
คือเราก็ถอดใจแล้วคนไม่น่าจะมาปรากฏว่าคนเข้ามาร่วมงานกันประมาณ 2,500 คน
โอ้อ๋อของเรา 2,500 เลยเหรอ
2,500 คนใช่ค่ะแล้วคนก็ชื่นชมกันมากเลยว่าจัดงานได้ดีแล้วเขาก็มีความสุขกันมาก
ปีนี้อยากให้คนมาวิ่ง
ใช่ครับ
กี่คนครับ
ปีนี้ target เป็น 5,000 คนครับ แล้วก็ปีนี้ จะมีคุณหมอหลายคน แล้วก็ พยาบาลด้วย เพราะว่า ทุกโรงพยาบาลในเครือ จะมีพนักงานแล้วก็คุณหมอมาวิ่งด้วยครับ
เรามีกี่โรงพยาบาลในเครือ
คือโรงพยาบาลรามคำแหงเรามีอยู่หลายเครืออยู่ข้างในนะคะเรามีการร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลสินแพทย์เองอันนี้ก็เป็น network กับเรานะคะกลุ่มโรงพยาบาลวิภาวดีเองนะคะ
อ๋อเหรอ ครับ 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 ถ้านับพันธมิตรทั้งหมดเลยอ่ะ
รวมๆแล้วก็ประมาณ40โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะก็เดี๋ยวเราก็กำลังติดต่อว่าใครอยากจะ
โอ้โห
take part ตรงไหนบ้างอันนี้ก็ช่วยกันนะคะ
จำนวนผู้ร่วมงานเนี่ยระดับ 2,000 กว่าคนจนถึงปีนี้อยากให้มา 5,000 คนเนี่ย แปลว่าเราต้องมีจุดเด่นที่เขาแบบชื่นชอบ โดดเด่นอยากมาต้องมาอะไรเงี้ย
ก็
มันคืออะไรครับ
ปีนี้เปลี่ยนนิดหนึ่งด้วยเพราะว่าปีที่แล้วเป็น อีเวนต์วิ่ง
ครับ
สำหรับคนชอบวิ่งมาก ต้องตื่นเช้ามากปีนี้ถ้าคน มีคนไม่ชอบออกกำลังกายบ่อยหรือว่าแต่ว่าอยากมามี activity แล้วก็มาวิ่ง3 กิโลเองได้แล้วก็ไม่ต้องตื่นเช้ามากครับ
คือปีนี้เรา
แล้วจริงๆ3 กิโลเดินเร็วๆก็ยังทันนะไม่โดน cut off หรอก
ทันค่ะทัน
ได้ครับได้
ได้ยังได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องออกเช้ามากไม่ต้องตื่นตี
ใช่ครับ
3 ตี 4
ใช่ครับ
เราพิเศษด้วยค่ะปีนี้คือเราจัด2วันปกติงานวิ่งธรรมดาก็จะมีแต่วิ่งแล้วก็อาจจะมีซุ้มมีบูธอะไรให้กินข้าวรับเหรียญเมื่อกี้ไม่เคยแล้ว
ครับหลังวิ่งรับเหรียญกินข้าว
ก็แยกย้ายใช่ไหมคะของเราเนี่ยวันแรกก็จะมีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตนะคะจากคุณไอซ์พาริสนะคะก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนก็คงสนใจแล้วก็อยากจะไปดูนะคะ
ครับ ครับ เอาวันนี้ยังไม่วิ่งวันแรก
ยังไม่วิ่งค่ะเป็นการมา enjoy มาร่วมกิจกรรมจากกับทางโรงพยาบาลที่จัดไว้ให้จะดูคอนเสิร์ต
ผมมีงี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือปกติแล้วก็จะวิ่งกันวันอาทิตย์ค่ะส่วนวันเสาร์อ่ะมันจะเป็นวันที่เขาเรียกว่ารับอุปกรณ์การวิ่งรับ bib ใช่ใช่เราก็จะจัดขึ้นปีนี้พิเศษที่รับ bib
มารับ bib มารับ bib ดูคอนเสิร์ต
ใช่
สังสรรค์
ค่ะ
พูดคุยกันขิงกันก่อนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะในงานก็คงจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพ
จะมี Health Talk ด้วยจะมี Health Talk
Health
ก็คือทอล์ก
Talk
ใช่คุณหมอจะ
ก็มี
มีให้ความรู้
มาด้วยแล้วก็
ให้ความรู้เนี่ยค่ะกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพทั้งหมด
นี่เป็น Open Event ไม่ใช่สำหรับคนออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วก็
ที่จะจัด
อีเวนต์วันก่อน Bib Day จะเป็น Expo Day ที่ The Mall Lifestyle Store บางกะปิครับ
ก่อนวันนั้นขึ้นไปอีกก่อนเสาร์อีกเหรอ
ไม่สอง
ไม่ค่ะวันนั้นแหละค่ะ
อ๋อวันนั้น
วันเสาร์
วันเสาร์เป็น ที่ The Mall บางกะปิแล้วก็ทุกคนมาดูได้มาคุยได้แล้วก็ register เพิ่มได้ครับ
ครับ ครับ
คือไม่ต้องเป็นนักวิ่งก็ได้ก็คุณจะเป็นครอบครัวหรือเดินมาเดอะมอลล์บางกะปิพอดีเราก็จัดกิจกรรมที่น่าสนใจ
คือคุณเข้าไปชมอะไรได้ฟรีหมดเลย
ใช่ค่ะก็เข้ามาดูว่ากิจกรรมเราทำอะไรกันบ้างและเผื่อถ้าณวันนั้นก็สนใจก็สามารถสมัครลงวิ่งได้ด้วย
ครับ จะมาลงทะเบียนเพิ่มก็ได้จะมาขอรับความรู้ก็ได้มารับความบันเทิงก็ได้จะมาทดสอบสมรรถนะของร่างกายก่อนว่าเราควรจะวิ่งระดับปลอดภัยอะไรยังไงหาความรู้จากบุคลากรทางการแพทย์
ได้ ค่ะ ได้เลยค่ะ
แปลว่ามีที่ปรึกษาให้
ยินพร้อมดูแลทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ครับ ปัญหาที่คุณอุ้ยเคยบอกว่ามันมีความเป็นห่วงในการวิ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ทั้งประเทศไทยทั้งนานาชาติให้ความสนใจในการระมัดระวังเรื่องนี้มาก
ค่ะ ค่ะ
เรามองเรื่องนี้อย่างไรครับ
เคยไปแข่งไตรกีฬาเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ภูเก็ตแล้วตอนนั้นคือไม่ฟิตเลยมันหลังโควิดด้วยวันนั้นร้อนมากตั้งแต่รู้สึกว่ามันร้อนน่ะปั่นจักรยานแต่พอลงมาวิ่งแล้วก็ยัง push ตัวเองอยู่
ครับ
คือ push ตัวเองมากเกินไปอ่ะจนรู้สึกว่าคือเหลืออีก3 กิโลอ่ะมันก็ควรจะหยุดแล้วรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวมันคือเหมือนเรา control ตัวเองไม่ได้ค่ะคือวิ่งเนี่ยคือมีคนที่ถ่ายคลิปมาให้ดูคือแขนขาเนี่ยไปคนละทางสเปะสปะ
อ่าฮะ อ๋อเหมือนเวลาเราเห็นคลิปที่นักวิ่งอยากไปแต่ขามันเปาะแปะเปาะแปะล้มแล้วพยายามจะลุกอะไรเงี้ย
ใช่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  ใช่ใช่คือเรายังตกใจตัวเองใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะคือเราก็
คุณเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ร่วงไป
ใช่คนเรียกอะไรนี่คือไม่ได้ยินแล้วคือไม่รู้เรื่องเลย
ร่วงหลังเข้าเส้นชัย
หมดสติ
แล้ว คือเกือบจะหมดสติจนเราลากตัวเองไปถึงเส้นชัยไปถึงเส้นชัยเรารู้ว่าตรงนี้เส้นชัยแล้วเราไปเกาะรั้วปุ๊บก็จำอะไรไม่ได้เลยตื่นมาอีกทีก็อยู่ในเต็นท์พยาบาลแล้ว
อ๋อคุณเปาะแปะแต่คุณยังไปได้3 กิโลจนถึง
ก็ไป
แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยด้วย
ตอนนั้นก็คือคนก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าก็ลากตัวเองเข้าไป
เดี๋ยวนะในนี้ไม่มีคุณหมออยู่ใช่ไหมไม่มีใครเป็นคุณหมอใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ผมจะถามแค่ว่าอย่างนี้มันควรจะเขาทำถูกหรือทำผิด
คือ
ทำน่าจะผิดอะ
จริง จริงๆแล้ว
สิ่งที่แบบจิตใจแบบฉันจะไปถึงตรงนั้นแต่ว่าขามัน
ไม่ได้
ควบคุมไม่ได้
ใช่
จริงๆเราควรจะหยุดเราควรจะ
จริงๆ
หาเจ้าหน้าที่มาดูแลหรือเราควรจะไปทำแบบนั้นต่อ
เราควรจะหยุดแล้วอะค่ะแต่ตอนนั้นคือรู้สึกว่าโอ้มันอีกนิดเดียวแบบเดี๋ยวจะทนเดินเดินเอาแต่ไม่แน่ใจว่ามันคือจำอะไรไม่ได้เลยสั่งการอะไรตัวเองไม่ได้เลยแต่รู้ว่าลากตัวเองไปจนถึงตรงนั้นได้แล้วพอดีคุณแม่เป็นพยาบาลคุณแม่รออยู่ตรงเส้นชัยคุณแม่ก็เห็นแล้วว่าอาการแบบผิดปกติมากคุณแม่ก็รีบปฐมพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคหลังจากนั้นก็กลัวเลย
อ่า อ่า อ่า
<laughs> ก็รู้สึกว่ามันอันตรายมันเกิดกับตัวเองจริงๆได้ข่าวมาเยอะแต่เราก็ประมาทอะถ้าไม่เจอกับตัวเองมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้รู้ว่ามันมีความสำคัญขนาดไหน
อ่า
พัดลมดูดอากาศแอนโม มานอากาศเครื่องฟอกอากาศ เครื่องเติมอากาศจากบริษัทแอนโมอิเล็กทริก Made in Thailand Small พรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @small that matters
สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักวิ่งอาจจะเกิดอะไรอีกก็ได้
เยอะแยะมากมาย
หกล้มขาพลิกอะไรก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
หัวใจจะเป็นอะไรก็ได้อีกก็ต้องคิดเผื่อไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะทำอะไรยังไงเพื่อให้มันมีความปลอดภัยมากที่สุด
อันนี้เนื่องจากงานวิ่งของเราเป็นการจัดในช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็ตอนเช้ามากๆก็คิดว่าเรื่อง
ครับ
heat stroke หรือเรื่องปัญหาเรื่องสภาพอากาศน่าจะไม่ร้อน
น่าจะไม่ร้อนอ่ะ ครับ
เรื่องที่สองก็คือเรามีการเปิดอบรมสอนการกู้ชีพเบื้องต้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการ RAM Hero Run เนี่ยนะ
ครับ
เราเปิดอบรมที่โรงพยาบาลแล้วก็นอกสถานที่ให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ให้ประชาชนเข้ามาเรียนก็จะได้ certificate จากเราไปว่าเขาผ่านการอบรมแล้ว
CPR อะไรเนี่ยเหรอ
CPR กับการใช้เครื่อง AED ของ
AED คือ
EE ใช่ค่ะเครื่องปั๊ม
ช็อตด้วยไฟฟ้า
เครื่องช็อตใช่ค่ะ ในงานวิ่งของเราคอนเซ็ปต์ก็คือเราจะมีเสื้ออยู่3สี
ครับ
ก็คือสีขาวนี่จะเป็นเสื้อบุคลากรทางการแพทย์
อันนี้สไตล์ถูกต้องเลยใช่
สไตล์เป็นสไตล์
แบบนี้เลยค่ะ
ไหมแบบนี้เลย
แบบนี้ใช่
แต่ว่า
โอเค
ค่ะแล้วก็จะมีเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงินจะเป็นเสื้อสำหรับคนที่ผ่านการอบรม
อย่ามาหานะ <laughs> ช่วยไม่ได้
CPR ถ้าคุณสามารถพิสูจได้ว่าคุณผ่านการอบรมกู้ชีพเบื้องต้นนี่มาได้คุณสมัครวิ่งปุ๊บคุณจะได้เสื้อสีน้ำเงิน คราวนี้เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าเสื้อสีน้ำเงินจะเยอะ ในงานวิ่งแล้วก็ทำให้รู้สึก
เพราะเราอบรมไปเยอะมากเหมือนกันเราก็อยากให้มีคนช่วยกันได้เยอะ
ใช่เราอบรมไปใช่ ใช่แล้วก็จะรู้สึกอุ่นใจด้วยไม่ว่ากับตัวนักวิ่งเองหรือทางญาติพี่น้องอะไรที่ยอมให้คุณมาวิ่งเช้าๆขนาดนั้นแล้วเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณเนี่ย
ๆครับครับ ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จมากเพราะมีนักวิ่ง น่าจะประมาณ 1,000 คนจาก 2,500 คนนะคะ 1,000 คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินและสีขาว
โอ้
ก็คือเรียกว่าส
โหเยอะจริงนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ร้างปรากฏการณ์เลย
มีคนพร้อมช่วยคุณที่ผ่านการอบรมแล้วด้วย
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเสียงตอบรับก็ดีมากๆเลยว่ามีมาตรฐานเมืองไทยก็น่าจะมีแบบนี้ที่คนทำ CPR เป็นทำอะไรเป็นคือคุณไม่ต้องรอจนถึงจุดคือจริงในงานวิ่งเนี่ยจะมีจุดปฐมพยาบาลอยู่แล้วแต่ไม่ต้องรอถึงจุดนั้นคนวิ่งข้างๆคุณผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อ่า อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ทำช่วยชีวิตคุณได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นงานวิ่งปลอดภัย
อ่าโอเคก็ฟังดูน่าอบอุ่นใจมากกว่าวิ่งไปไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะนี่คือชื่อที่มาของคอนเซ็ปต์ ใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ เส้นทางวิ่งของเราเนี่ยเป็นการเส้นทางที่เริ่มจากที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากซึ่งห่างจากโรงพยาบาลประมาณ2กิโลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรามีการซักซ้อมกันตลอดเวลาว่ารถฉุกเฉินจะวิ่งยังไง
รถฉุกเฉินจะวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้ไปถึงโรงพยาบาลได้ในเวลา
ใช่ไม่เกิน5นาที
อ่า
ค่ะซึ่งเราก็เชี่ยวชาญมากแล้วเราก็มีการส่งออกหน่วยเขาเรียกว่าออกหน่วยอย่างเงี้ยไปช่วยงานวิ่งต่างๆหรืองานอีเวนต์ต่างๆในละแวกนั้นค่อนข้างเยอะค่ะ
ซ้อมไว้หมดแล้ว ครับ อ๋อก็คือ
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเราเป็นเจ้าถิ่นเลยใช่
เราเคยอยู่ในการช่วยเหลืองานวิ่งอื่นๆมาแล้ว
ค่ะ
แล้วคนทั่วไปใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีฟ้าค่ะ
ตกลงสีขาวอย่างนี้คือคุณหมอ
ค่ะ
สีน้ำเงินคือผ่านการอบรมสีฟ้าคือนักวิ่งปกติ
ใช่
โอเคนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่คราวนี้ทำไมถึงคิดถึงปริมาณคนถึง 5,000 คนครับ
ปีนี้มีเพิ่มมี activity มากกว่าใช่ไหมครับ event
ครับ
สำหรับ wider audience
ปีที่แล้วไม่มี3กิโลเหรอ
ไม่ใช่ค่ะปีที่แล้วไม่มี
ไม่มี
ไม่มีกิจกรรมวัน
กิจกรรม
อ๋อไม่มีกิจกรรมวันแรกเนี่ยเหรอ
แรก
ครับอันนี้แล้วก็ ไม่มีกิจกรรม
รับบิ
ที่หลัง
ที่หลัง
วิ่งครับ ปีนี้8โมงเช้าถึง11โมงจะมี activity ด้วยครับ
คือวิ่งเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็ยังมีต่อ
มีอะไรครับ
จะมี การออกกำลังกายเกมสำหรับเด็กสำหรับครอบครัว
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
แล้วก็อีก
มันจะไม่ใช่แฟนที่เป็นนักวิ่งอย่างเดียวแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
คนที่อยากมาพักผ่อนมาเที่ยว มาร่วมสนุกมาร่วมรับความรู้หรือคุณพ่อวิ่งแต่คุณแม่ไม่ได้วิ่งคุณแม่ก็มาเดินก็ได้แล้วมาร่วมกิจกรรมคุณลูกก็ได้อะไรอย่างนี้คนจึงมากขึ้นกว่า
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปีนี้เราเพิ่มระยะ
เดิมได้ อ่า
การวิ่งด้วยปีที่แล้วนี่วิ่งมากสุดคือ10กิโลก็คือมินิมาราธอนปีนี้มี21กิโล
ครับ ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วนี่เสียงตอบรับค่อนข้างดีมากแล้วก็นักวิ่งที่เป็นขาแรงส่วนใหญ่บอกว่ายังไม่เหนื่อยเลย
โอ้
10 กิโลไม่พอ
อยากได้อีก
เขาบอกไม่พอ
ใช่ครับ
เส้นทางวิ่ง21โลของเราก็ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วโดยสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยอะค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องมีรับรองถึงจะรู้
ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
ไม่แน่บางทีไม่ได้วัด
ต้องมี
ค่ะ
โดยละเอียดก็
การวัดระยะมีอะไรให้ตรง ค่ะตามกฎใช่ค่ะ
ให้ได้ตามนั้นจริงๆ
คือเราเอาใจนักวิ่งด้วยแล้วก็เอาใจคนอื่นๆที่
ขาสมัครเล่นด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอาใจทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
ก็ต้องคอยติดตาม สมัครทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
จะอยู่ในเว็บไซต์กับเพจของลันลาแล้วก็ทางเพจ Facebook โรงพยาบาลรามคำแหง
มีอะไรในใจอยากจะฝากนักวิ่งถ้ายังไม่แน่ใจเอ๊ะผมควรจะไปดีไหมอะไรอย่างนี้
มาวิ่งกับเราด้วยครับ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลยเหรอ
ไม่รู้ต้องชวนอะไรยังไง
คุณ ทำไมผมถึงควรจะไปวิ่งกับคุณครับ
สนุกครับ <laughs> ไม่แล้วก็ดีสำหรับสุขภาพวิ่งทุกที่ได้แต่ว่าอันนี้เป็นกลุ่ม
สนุกครับ ดีสำหรับสุขภาพ
แล้วก็กลุ่มพี่ ดูแลสุขภาพแล้วก็คิด concept เป็น ทุกอย่าง ติดกับสุขภาพใช่ไหมครับ
ก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งความบันเทิงทั้งอะไรก็อยู่ในนี้หมดไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียว
เป็น community ดูทุกเรื่อง
ชุมชนสุขภาพ
ใช่ครับ
โอเค
เหมือนที่บอกอะค่ะเราอยากส่งเสริมเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของทุกคนอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าอย่างพวกเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงอายุที่ เริ่มอายุมากขึ้นก็เห็นแล้วว่าพลังต่างๆมันเริ่ม drop ลงยิ่งงานเยอะขึ้นไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็รู้เลยว่าสุขภาพไม่ดีเท่าเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราอยู่ใกล้หมอมากๆเราก็จะได้รับคำแนะนำตลอดว่าต้องไปออกกำลังกายบ้างนะแล้วออกกำลังกายเนี่ยขนาดแต่ก่อนที่แข็งแรงมากๆคือเรียกว่าเจาะเลือดออกมานี่คุณหมอบอกว่านี่เป็นยอดมนุษย์ละทางฝั่ง anti aging
ค่าเลือดดี
ซึ่งพอตอนหลังเราหยุดออกกำลังกายไปเนี่ย มันก็กลายเป็น
คนธรรมดา
คนธรรมดาที่ก็อันไหนผ่านเกณฑ์บ้างไม่ผ่านเกณฑ์บ้างนะก็รู้สึกว่า
อ่า
ยังไงก็ต้องแบ่งเวลาจริงๆแล้วตอนนั้นเน้นเล่นโยคะ ไม่ได้ cardio เลย
ครับ
คุณหมอก็บอกว่ามันต้องให้หัวใจเต้นเร็วๆ
แข็งแรงด้วยอ๋อ
ให้รู้สึกว่าออกกำลังกายเพราะว่าบางทีเราออกกำลังกายเบาๆไปแล้วหัวใจเต้นไม่เร็วเนี่ย ร่างกายไม่รู้ว่าออกกำลังกายคุณไม่ต้องวิ่ง5กิโล10กิโลก็ได้วิ่ง3กิโลก่อน
อืม
นะคะแล้วพอมาลองก็อาจจะเป็นแบบคุณอุ้ยที่พอลองวิ่งไปแล้วเราก็เอ้ยเราก็ทำได้นี่นาแล้วก็อยากจะส่งเสริมให้เป็นนิสัยก็อาจจะไปฝึกใครที่ติดใจปีหน้าเราก็จัดอีกนะคะ ก็เลยอยากจะชวนทุกท่านค่ะ
คุณอุ้ยจะฝากอะไรท่านผู้ชมครับ
ก็ขอฝาก งานวิ่ง RAM HERO Run 2024 ด้วยนะคะ คืองานนี้นอกจากได้สุขภาพแล้วเราก็ยังได้มีความอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันด้วย เพราะเป็นงานวิ่งการกุศลนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็ทำบริจาคให้มูลนิธิขาเทียมนะคะค่ะ
ก็ไปดูแลสุขภาพแล้วก็ไปทำบุญร่วมได้บุญได้กุศลกันด้วย
ใช่อีกอย่างถ้าคนที่กลัว ที่จะเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยต้องลองมาสัมผัสงานวิ่ง คือลองที่จะยอมตื่นเช้ามาสักวัน แล้วก็ลองดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง แล้วจะติดใจค่ะ
ทำไมเขาถึงจะติดใจต้องลองทำครับไม่ลองมันไม่มีทางรู้
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณครับเจอกันที่งานวิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ